ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมจากผม Top Memory TP นะครับวันนี้เป็นวันที่ 30 เมษายนนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11 โมงซึ่งทุกคนรู้ดีว่าวันนี้เป็นวันที่น่าเสียใจ1วันนะครับผมเพราะว่าตลกชื่อดังของเมืองไทยที่ชื่อนครชวนชื่นนะครับผมตอนนี้ได้เสียชีวิตลงแล้วครับผมด้วยโรคโควิด -19 นะครับที่ผมออกมาทำคลิปก็คือผมอยากให้กำลังใจครอบครัวน้าค่อมแล้วก็พี่ๆตลกทุกคนนะผมเป็นเสียงเล็กๆน้อยๆนะผมที่อาจจะส่งกำลังใจไม่ถึงนะผมแต่ผมก็เลยได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นที่ระลึกถึงน้าค่อมชวนชื่นได้สร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนแล้วก็ซึ่งเป็นเสียงหัวเราะแต่ตอนนี้น้าค่อมได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะผมก็ขอให้กำลังใจทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตื่นขึ้นมาผมยังตกใจเลยนะผมจากหนึ่งวันที่ผ่านมาได้มีการอัปเดตว่าน้าค่อมอวัยวะล้มเหลวนะผมก็คือไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ไปแล้วแล้วตื่นเช้ามาก็ได้ทราบข่าวนะผมว่าน้าค่อมได้เสียชีวิตผมก็เสียใจมากๆนะผมที่ผมพยายามติดตามอัปเดตอาการเกี่ยวกับน้าค่อมนะผมก็ผลสรุปก็คือว่าน้าค่อมได้เสียชีวิตลงวันนี้เป็นเวลาประมาณ8 โมงนะผมขอแสดงความเสียใจจริงๆนะครับต่อไปนี้จะเหลือเพียงความทรงจำที่น้าค่อมได้ทำความดีแล้วก็ได้ทำให้พวกเรามีรอยยิ้มวันนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ